สวัสดีโซเชียลแคมนะครับ ผมนายวุฒิพร พิลา ชื่อเล่นน้องกบนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 มื้อนี้ผมจะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ เป็นเพลงของเต๋า ภูศิลป์ เพลงเก่าแต่ว่าเพิ่นเอามาร้องใหม่ จั่งใดกะซอยๆ ฟังเบิ่งนะครับ ช่างเชิดโฉมงามประโลมใจ ยิ่งนางใดๆ ในหล้า สวยหยาดฟ้ามาดิน งามจับตาไร้รอยราคิน ต่อให้องค์อินยังเก้อหลงจ้องเพ้อคนงาม งามจริงโอแฟนฉัน ใจมันเหลือจำ รักรักเธอ รักเธอเพียงกลืนกิน ช่างเชิดโฉมงามประโลมใจ ยิ่งนางใดๆ ในหล้า สวยหนักหนาคนงาม งามจริงโอแฟนฉัน ใจมันเหลือจำ รักรักเธอ รักเธอเพียงกลืนกิน รักสุดฝืนเพียงจะกลืนเธอกิน งามปากคิ้วคางอาองค์สางโสภิน ใครได้เจอชมชิ้นงามดิ้นในความงาม แม่ดอกฟ้าเด่นดังดาราวับวาม ยามได้ใกล้ชมชายใจแทบจะวายตาม เธองามเหลือหลาย จนใจเหลือจำ รักเหลือคนงามเหมือนไฟลามหัวใจ ช่างเชิดโฉมงามประโลมใจ ยิ่งนางใดๆ ในหล้า สวยหนักหนาคนงาม งามจริงโอแฟนฉัน ใจมันเหลือจำ รักรักเธอ รักเธอเพียงกลืนกิน รักสุดฝืนเพียงจะกลืนเธอกิน ถ้าหากใครได้ครองดวงใจยุพิน ดังหนึ่งได้ทรัพย์สินทั่วโลกมารวมกัน คงสุขสม อิ่มเอมอารมณ์ทุกวัน ยามหลับคงฝันหวานรักมั่นไม่ห่างเห มีแฟนที่สวยสวย รวยรวยรสเสน่ห์ กล่อมให้นอนเปลร้องเพลงคลอหวานใจ ช่างเชิดโฉมงามประโลมใจ ยิ่งนางใดๆ ในหล้า สวยหนักหนาคนงาม งามจริงโอแฟนฉัน ใจมันเหลือจำ รักรักเธอ รักเธอเพียงกลืนกิน รักสุดฝืนเพียงจะกลืนเธอกิน โอ้ดอกไม้ช่างงามวิไลร้อยพัน ไม่เลิศเท่าแฟนฉันรักมันกว่าใดใด ดังดอกฟ้าจากแดนดาราแสนไกล ชายชาติต่างหลงไหลยามได้เจอนวลนาง งามจริงเจ้าสาวเอ๋ย งามเอ๋ยเหลือจาง ชมเอ๋ยสะอางของแม่นางไชไล ช่างเฉิดโฉมงามประโลมใจ ยิ่งนางใดๆในหล้าสวยหนักหนาคนงาม งามจริงโอแฟนฉัน ใจมันเหลือจำ รักรักเธอ รักเธอเพียงกลืนกิน รักสุดฝืนเพียงจะกลืนเธอกิน ขอบคุณครับ ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ